โอ้ย ยายนอนตื่นแล้วบ่ยาย มื้อหนึ่งหนึ่งป้าไหนไปเมื่อบ่ ยายมีกลับบ้านแล้วบ่ โอ้ยายมีกลับบ้านแล้วให้ยายอยู่ ยังบ่ทันค่ำดอกสาวพินก็ยังบ่ทันมา นี่ก็อยู่เป็นหมู่อยู่แล้วแหละ ก็เลี้ยงงัวไปนำอยู่เป็นหมู่ยายไปนำได้จ้า เอฟ ซี จ้า เป็นเพื่อนยายมานี่อายุเก้าสิบสามปีแล้วมื้อ มื้อนี้ยายมานี่กินข้าวต้มหมดสามฝักพุ่นมื้อนี้เลากินได้หลายมื้อนี้จับ ให้กินเองหมดเทื่อละผักพุ่นป้าให้กิน ก็สิได้แข็งแรงแล้วจ้ารู้ความแล้ว รู้ความแล้วรู้จับกินเองได้แล้วยายมานี่ นั่งสบายนั่งแล้วก็นอนนอนแล้วก็นั่ง เห็นแหละเนาะเห็นแหละเนาะ โอ้ยไปบ้านแล้วลืมโทรศัพท์เนาะป้าบุญมีนี่ก็ได้เอาเอาเอา เอาเอาเอาไม่ได้เอาไปให้เด้อเอาโอ้ยเพิ่นลืมโทรศัพท์เพิ่นป้า เอออ้าวลืมโทรศัพท์นี่นี่นี่ไปถึงใกล้ปานใดลงมาเอา
นี่ไม่ยังยังจอดแล้วก็หาในกับ
ว้ายเออเออ เพิ่นลืมโทรศัพท์ยายบุญมีพี่สาวใหญ่ ลืมโทรศัพท์แล้วก็มาเฝ้ายายซุมื้อซุมื้อให้น้องน้องอีกคนนึงก็ขี่รถไป <laughs> ไปตำรถเขาหน้าบวม ก็บ่ได้มาเฝ้ายาย นั่งเล่นเป็นหมู่ยายเป็นพาเล่นกินข้าวกินน้ำนี่แหละ บ่ได้เฮ็ดหยังดอกพาเลาอาบน้ำพาเลาย่างเข้าปานนอนเข้าจั่งซั้นแหละจ้ะป้อนข้าวแหน่ ข้าวตอนนี้ยังตักกินบ่ทันเป็น แบบว่าเลาก็ลืมหลงเนาะจ้ะเนาะคนเฒ่าอายุเก้าสิบสามแล้วก็บ่แม่นธรรมดา อยู่ได้ยืนยาวปานนี้ก็ดีแล้วลูกหลานก็เบิ่งดูแลอย่างดีเลยจ้า คนบ่ได้มาเบิ่งก็ดูแลไว้ท่า น้องนุ่งไปทำงาน พี่สาวใหญ่ก็ต้องมาคอยดูแลยาย ถ้า อย่าง อันนี้ก็บ่ค่อยได้อยู่ดอกคันเวลาไปขายลอตเตอรี่ก็ไปหมดมื้อฮอดค่ำมาอยู่แต่กลางคืนเป็นหมู่ยามคืนจ้ะ มีมื้อนี้แหละ ได้อยู่เป็นหมู่เลากับพี่เป็นหมู่กันแล้วก็เลี้ยงงัวแหน่ย่างลงไปลงมาอยู่สวนงัวกับสวนยาย ก็ได้เลี้ยงงัวนำได้เบิ่งยายไปนำได้สองอย่างเด้อจ้า บ่ได้ยากได้ซ่าได้ เลี้ยงเป็นหมู่ยายนำเป็นหมู่เลา จักหน่อยก็ค่ำยังทันได้กินข้าวแลงเด้อมื้อนี้ยายคุณยายมานี่ ยายหันหน้าทางนี้เบิ่งคุณยายให้มาบอกกับโทรศัพท์นี่นี่แล้วบอกกับอันแอดมินนี่แล้ว มาเล่ากับอัน อยู่จั่งใดซุมื้อยาย เว้าเบิ่งยาย อยู่จั่งใดซุมื้อจำหยังได้บ่ยาย ฮะฮะคุณยาย ฮะ จำอะไรได้หรือเปล่าจ้าคุณยาย ไหนดูซิหน้าคุณยายสดใสขึ้นมาเหมือนเดิมหรือเปล่า โอ้โหคุณยาย ยิ้มเบิ่งยิ้มเบิ่ง อันยิ้มเป็นบ่เอ้ายิ้มเบิ่งเด้อยิ้มเบิ่งเด้อคุณยายยิ้มเบิ่งแล้ว อ่ายิ้มเร็วยิ้มเร็วคุณยาย คุณยายเลี้ยงงัวบ่คุณยาย นะคุณยาย พุ่นงัวคุณยายอยู่หลังบ้านพุ่นสองโตพุ่นคุณยายพุ่นพุ่นพุ่น งัวอยู่บ้านสองตัวนะคุณยาย ไอ้งัวคุณยายนะคะงัวคุณยาย อืมใครมาจากไหนล่ะ เฮือนติดถนนก็มีแต่รถ มอไซค์จ้ะเฮือนติดถนน ก็ส่งมอเตอร์ไซค์มา อืม ยายมะนีใครมาอีก ใครมาใครมารถใครมาแถวนี้ รถใครมาส่งอะไรแถวเนี้ย อืมมีใครมามาทำอะไร เอายายมีใครมาบ้านเรานะยาย มีใครมาบ้านเรายาย เดี๋ยวดูก่อนนะใครเขาจะถามอะไรไหม จะถามอะไรเราหรือเปล่าเนาะ อยู่บ้านเลี้ยงงัวเลี้ยงยายไปนำเป็นหมู่ยาย เป็นหมู่ยายจ้ายายก็หลงลืมนั่ง บ่นอนก็นั่งแหละคนเฒ่าเนาะจ้ะเนาะ นอนก็นั่งบ่นั่งก็นอน รถเขามาทำไรรถมาส่งของจ้า มาส่งของรถมาส่งของ มาส่งของรถมาส่งของ อยู่กับยายกับเบิ่งงัวไปนำจ้ะงัวงัว เลี้ยงวัวโอ้ยวาวาเขามาแต่ใส่เบ็ดแล้วหลานชาย น้องวามาจากใส่เบ็ดแล้วบอกน้องวาไปใส่ที่ไหนลูกเบ็ด
เอาป้ามีเหรอป้า
ฮะ
ป้ามี
ป้ามีกลับบ้านไปแล้ว
แล้วจะมาใหม่ไหม
ไม่มาวันนี้ไม่มานอนอยู่บ้าน ก็วาก็นอนเฝ้ายายแหละเนาะ ป้ามีเขาก็ไปบ้านเขามั่งสิพรุ่งนี้เขาก็จะไปทำงานไปสวนยางเขา นี่แหละค่ะงัวงัว เลี้ยงวัวด้วยเลี้ยงยายด้วยจ้าเลี้ยงวัวด้วยยายเลี้ยง ยายไปด้วยเป็นเพื่อนยายไม่ใช่ไปเลี้ยง เป็นเพื่อนยายให้พากินข้าวกินอะไรอย่างนี้จ้า เนี่ย อ่ะเบ้เบ้เอ้ยเบ้เบ้ เบ้เบ้จ้ากินหญ้าไปเลยเบ้เบ้เอ้ย หญ้าไปเลยกินหญ้าไปเลยตัวนี้ก็ ได้ยังใส่ใส่ว่าไปใส่เบ็ดไปใส่นั่น อันนี้ของข้าวหอม ข้าวหอมมาส่งแล้วไว้นี่ สั่งได้ทุกวันเลยเนาะวาเนาะ อย่าสั่งมากสิลูก สั่งอะไรบ่อยของอะไรได้ทุกวันเอาทุกวัน คนจะเสียตังค์ซื้อบ่ลูก เสียงรถใกล้ถนนหนทางค่ะรถตุกๆบ้านนอกบ้านนานี่แหละค่ะ รถไถนาเดินตามตุกๆตุกๆจ้า เนี่ยมื้อนี้เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะบรรยากาศท้องฟ้านะคะแจ่มใสมื้อนี้คือสิบ่มีฝนดอกค่ะมื้อนี้ จั่งใดก็บ่ตกดอกค่ะมื้อนี้ฟ้าสี อ่าน้ำทะเลเลยค่ะ มื้อนี้งัวสิได้นอนอยู่ดอกงัวบ่ได้นอนคอกเปียกมื้อนี้สิเอานอนข้างนอกจ้ะสินอนข้างนอกบ่ให้คอกเปียกเพราะมันได้นอนแหน่มื้อนี้ กินหญ้าค่ำๆจั่งสิเอากลับบ้าน บ้านก็อยู่ใกล้ๆบ้านยายนี่แหละจ้ากินค่ำๆเลี้ยงงัวค่ำๆจั่งสิเอากลับบ้านดอกมื้อนี้ เลี้ยงวัวจ้าเลี้ยงวัว จั่งใดก็อย่าลืมเด้อค่ะเด้อกดไลก์กดแชร์ให้ยาย ย่ามาภูผานี่เด้อจ้าเด้อเพื่อสิได้เบิ่งคลิป ใหม่ๆต่อไปเด้อค่ะเด้อ ที่ทุกคนอยู่ดีมีแรงเด้อค่ะเด้อ เบิ่งคลิปไปเรื่อยๆนะคะมื้อนี้ขอสวัสดีก่อนเด้อค่ะเด้อสวัสดีค่ะ